สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับ นานๆมาทีนะครับ ต้องมีอะไรดีๆมาฝาก เอฟ ซี แน่นอนนะครับ อ่ะนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะ วางแนวทางนะครับ วางแนวทางในการซ่อม สวิตชิ่ง ของตัวนี้นะครับ ที ดี เค ที ดี หนึ่งสาม นะครับ ซึ่งเป็นคลาส ที ดี นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สี่ Channel นะครับ สี่ Channel Switching ผมเลือกมาแล้วนะครับ เลือกมาแล้วแหละนะครับ ก็ได้ถอดแค่ อันนี้เป็น main ไฟนะครับ main ไฟที่จะไปเลี้ยงแอมป์ สี่ Channel นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นไฟย่อยนะครับ ไฟย่อยพวกบวกลบ สิบห้า นะครับ ไปเลี้ยงไปเลี้ยง balance input ด้านหลังนะครับ ส่วน สอง เส้นนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟเข้านะครับ line neutral สองร้อยยี่สิบ นี่แหละนะครับ อ่ะ รุ่นนี้ เผื่อใครอยากรู้ว่าใช้แท็กไฟเบอร์อะไรแล้วก็ ภาคขยายเบอร์อะไรนะครับ รุ่นนี้ไม่ลบเบอร์นะครับนะเดี๋ยวพาชมก่อนนะครับคร่าวๆก่อนที่เราจะไปซ่อมนะครับ นี่นะครับแท็กไฟกับไดโอดนะครับเขาเฟดกับไดโอดเขาใช้เบอร์นี้นะครับ นี่ตามภาพเลยนะครับ ส่วนภาคขยายนะครับก็ เอ็น เจ ดับเบิลยู ศูนย์สามศูนย์สอง ศูนย์สองแปดหนึ่ง นี่นะครับ ซึ่งก็ เป็นเบอร์ที่เราคุ้นตากันดีนะครับ แต่เบอร์นี้ ของปลอมเยอะนะครับ ของแท้คู่หนึ่งประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ ของแท้คู่หนึ่งประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาท อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ วันนั้นซึ่งผมก็ น่าจะทำคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับเอซ่อมโมดูลรุ่นนี้ไปนะครับ ตอนนั้นอาการไม่หนักมากนะครับ แต่วันนี้ switching พังนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตาของ switching ก่อนนะครับ นี่ นะครับ นี่ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จะมี ซิงค์นะครับ แปะอยู่ตรงนี้ นะครับ เริ่มแรกมานะครับ ลูกค้าบอกว่า ไฟกระชากแล้วดับไปเลยนะครับ ไฟกระชากแล้วดับไปเลย ก็ แน่นอนนะครับ ฟิวส์นะครับ ฟิวส์ต้องขาดนะครับ แต่ผมเอาตัวใหม่ใส่แล้วนะครับ นี่คือฟิวส์ตัวใหม่นะครับ ฟิวส์ตัวเก่าขาดไปนะครับ ลูกค้าแจ้งบอกว่าไฟกระชากดับไปเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ ฟิวส์ขาดนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับ แนวทางนะครับ เดี๋ยวจะวางแนวทางไว้ให้นะครับ ฟิวส์ขาดก็ต้องมีอะไรช็อตนะครับ ยิ่งเป็น ลักษณะที่เป็น power ที่เป็น switching นะครับ ก็จะมีปัญหานะครับในเรื่องไฟกระตุกไฟกระชากประมาณนั้นนะครับ ก็ สิ่งที่มันจะเสียก็จะเป็นพวก MOSFET อะไรนี่แหละนะครับ อย่าเห็นเห็นฟิวขาดนะครับอย่าไปเอาฟิวใส่นะครับ อันตรายนะครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าใช้ เบอร์อะไรนะครับซึ่งมีคนเคยถามผมนะครับผมก็ไม่เคยรื้อสักที นะครับรุ่นนี้ก็เลยตอบไม่ได้ตอนนั้นนะครับนี่นะครับ เบอร์ที่ใช้นะครับ เอฟ จี แอล สี่สิบ เอ็น หนึ่งสองศูนย์ นะครับ เป็น ไอ จี บี ที สี่สิบ แอมป์ หนึ่งพันสองร้อย โวลต์นะครับ เป็น ไอ จี บี ที สี่สิบ แอมป์ หนึ่งพันสองร้อย โวลต์นะครับซึ่ง body นะครับมันเท่ากันกับตัว ซี ห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับเป็น body ใหญ่เลยนะครับ body ใหญ่เลย body body เดียวกันนะครับหน้าตาก็เหมือนกันเลยนะครับแต่ สกรีนมา ไม่เหมือนกันนะครับนี่ ไอ จี บี ที หนึ่งพันสองร้อย โวลต์นะครับทำไมเขาถึงใส่โวลต์เยอะจังเลยนะครับเพราะว่า switching นะครับมันทำงานด้วยความถี่สูงนะครับ เฟด หรือ ไอ จี บี ที ที่จะมาใส่ในวงจรประเภทนี้นะครับ ต้องโวลต์สูงไว้ก่อนนะครับต้องโวลต์สูงไว้ก่อนนะครับบาง บางยี่ห้อนะครับแอมคลาสนี้นะครับบางยี่ห้อ เขาจะลบเบอร์มานะครับเขาจะลบเบอร์มาซึ่งผมก็ เข้าใจว่าน่าจะเป็นเบอร์นี้แหละนะครับถ้ารุ่นไหนที่เขาลบเบอร์มานะครับ ให้เอาเบอร์นี้แหละนะครับลงนะครับของแท้ตัวประมาณสองร้อย สี่สิบบาทนะครับของแท้นะครับต้องของแท้เท่านั้นนะครับ ถ้าของแท้แล้วก็โวลต์สูงด้วยนะครับต้อง หนึ่งพันสองร้อย โวลต์นะครับ มันก็อาจจะมีรุ่นที่ มันก็อาจจะมี ไอ จี บี ที รุ่นที่ ห้าหกร้อย โวลต์นะครับที่ใส่ใน อ่า switching ธรรมดานะครับใส่ในตู้เชื่อมอะไรพวกนี้นะครับ ห้าหกร้อย โวลต์ ไม่รอดนะครับอย่าใส่เพราะว่าผมเคยใส่แล้วนะครับเพิ่งมารู้ทีหลังนะครับว่า switching ประเภทนี้นะครับต้องใส่โวลต์สูงๆนะครับ หนึ่พันสองร้อย โวลต์หรือ หนึ่พัน โวลต์ขึ้นไปนั่นแหละนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะมี โวลต์สูงกว่านี้ไหมนะครับแต่เบอร์นี้จบนะครับใส่เบอร์นี้จบ แต่ว่า ก่อนที่เรา จะเอา ไอ จี บี ที ตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ เราต้องรู้ก่อนนะครับว่ามีพันมาที่ขาเกตไหม นะครับถ้าไม่มีพันมาที่ขาเกตนะครับ เปิดสวิตช์ขึ้นระเบิดทันทีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนายช่างนะครับ ถ้าจะซ่อม แอมประเภทนี้นะครับหรือถ้าจะซ่อมอะไรที่เกี่ยวกับ MOSFET หรืออะไรพวกนี้นะครับ MOSFET ไอ จี บี ที พวกนี้นะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับเราต้องมีเครื่องมือพิเศษนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวจะโชว์เครื่องมือสักหน่อยนะครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยทำคลิปซ่อมอะไรแบบนี้นะครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสนะครับ โชว์เครื่องมือโบราณสักหน่อยนึงนะครับ ตัวนี้เป็น scope ก็เป็นอนาล็อกนะครับเป็นก็เป็นรุ่นที่ ใช้มาหลายปีนะครับเป็นสิบปีแล้วแหละแต่ ไม่เคยทำคลิปให้ดูนะครับแต่ตัวนี้เป็น scope ดิจิตอลนะครับเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะ ให้ดูว่าระหว่าง scope ดิจิตอลกับอนาล็อกนะครับมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับเผื่อนายช่างท่านอื่นๆนะครับจะได้ ตัดสินใจได้ว่าก่อนที่จะซื้อ scope นะครับเราควรจะซื้อ scope ตัวไหนดีนะครับในงานที่เราจะทำนั้นๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ การวัดพันนะครับที่ขาเกตนะครับนี่เดี๋ยวผมจะคือผมบัดกรีตรงนี้ไว้นะครับเดี๋ยวจะเอาตรงนี้คีบเลยนะครับเห็นไหม scope มันก็จะมีที่ให้เราเกาะนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปจิ้มอย่างนี้นะครับหรือจะจิ้มก็ได้นะครับนี่ นี่นะครับจิ้มก็ได้เหมือนกันหรือจะเอาแบบคล้องก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ อ่ะ เดี๋ยว วันนี้จะคล้องให้ดูนะครับ เราวัดที่ขาไหนนะครับ นี่ วัดที่ขาเกตนะครับวัดที่ขาเกตส่วนส่วนกาวก็ลงกาวนะครับก็ สรุปก็คือวัดค่อมขาหนึ่งกับขาสามนั่นแหละนะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูตรงนี้นะครับ อืม วัดตรงนี้นะครับ นี่ วัดที่ขาหนึ่งกับขาสามนะครับมันจะอยู่อย่างนี้รุ่นนี้นะครับเพราะว่าจะต้องอธิบายก่อนเพราะว่า บางที การที่เราจะวัดเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าเอาวัดตรงไหนวัดขาไหนนะครับมันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นี่นะครับ มันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับผมก็เลย ใช้ตะกั่วต่อขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เข้าใจได้ง่ายนะครับนี่ เกาะ นะครับกาวนะครับก็ บัดกรีเข้ากับกาวนะครับ ที่จริงใช้ scope ตัวเดียวก็ได้นะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูก่อนนะครับว่า ระหว่าง scope ดิจิตอล กับอนาล็อกนะครับอะไรดีกว่ากันนะครับเผื่อจะได้เป็นการตัดสินใจว่าจะซื้ออะไรดีนะครับ ตัวนี้ก็ลงกาวเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ก็ลงกาวเหมือนกันตำแหน่งเดียวกันนะครับตัวนี้ก็ตำแหน่งเดียวกันนะครับผมแค่แยก แยกบัดกรี อีกเฟสตัวหนึ่งนะครับให้ดู เฉยๆที่จริงมันก็จับด้วยกันก็ได้นะครับนี่ ที่จริงก็จับด้วยกันก็ได้นะครับแต่ว่า ดูง่ายๆแบบเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับอ่ะ เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กนะครับสังเกตที่ หน้าจอ scope นะครับสังเกตที่หน้าจอ scope เพราะว่า จะได้รู้ว่าก่อนที่เราจะเอาว่าหน้าตาพันมันจะเป็นหน้าตายังไงนะครับตอนนี้ ยังไม่ได้เอา ไอ จี บี ที ใส่เข้าไปนะครับสามารถเสียบปลั๊กโหลดได้นะครับ เสียบปลั๊ก อ่านะครับ หน้าตาของพันนะครับก็จะเป็นรูปอย่างนี้แหละนะครับคำว่าพันนะครับมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ตัวนี้อนาล็อกนะครับก็เหมือนกันนะครับขึ้นเหมือนกัน แต่ว่า scope ดิจิตอลนะครับ มันจะบอกความถี่ด้วยนะครับ นี่นะครับ switching รุ่นนี้นะครับออสความถี่ที่ สามสิบเก้า เค นะครับออสความถี่ที่ สามสิบเก้า เค scope ดิจิตอลบอกทั้งความถี่ บอกทั้งหน้าตา นะครับ ของพันนะครับ แต่ scope อนาล็อกนะครับมันจะไม่บอกความถี่นะครับแต่สามารถดูพันได้นะครับแต่ แต่ถ้าจะให้เลือกซื้อนะครับควรซื้อดิจิตอลดีกว่านะครับตัวนี้ก็ มันก็ใกล้จะเสียแล้วแหละ นี่นะครับบางทีมัน พวกสวิตช์พวกอะไรมันหลวมนะครับมันใช้ไม่ค่อยดีแล้วนะครับมันเก่ามากนะครับ อ่ะนะครับ เป็นยังไงนะครับแนวทางนะครับ ถ้าในช่างมือใหม่นะครับก็ถ้าไม่ชำนาญการนะครับอย่าเพิ่ง ซ่อมรุ่นนี้นะครับเพราะว่า มันต้องใช้เครื่องมือที่มาตรฐานสักหน่อยนึงนะครับ หรือแล้ว เอามิเตอร์ ที่มี เอามิเตอร์ดิจิตอลที่วัดความถี่ได้ มาวัดได้ไหมนะครับ ตามจริงเอามิเตอร์วัดก็ได้นะครับแต่ผมอยากให้เป็น scope มากกว่านะครับนี่ มิเตอร์ที่มันสามารถวัดเฮิร์ตได้ นี่นะครับ มันก็จะโชว์แบบนี้แหละนะครับ มันก็จะโชว์ความถี่ตามตามนี้นะครับแต่ ถ้าอยากจะให้ดีนะครับหน้าที่ของ scope คือนี่เลยนะครับหน้าที่ของมันคือแบบนี้เลย เพราะว่า นายช่างรุ่น ใหม่ๆนะครับเขาก็คงใช้เป็นทุกคนแล้วแหละนะครับแต่ว่า ความรู้และประสบการณ์นะครับสิ่งที่เราจะต้องหาเพิ่มเติม นะครับอ่ะ พันมาเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถที่จะเอา ไอ จี บี ที ตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะเอา ไอ จี บี ที ใส่เข้าไปแล้วจะมารายงานอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวขอประกอบ ไอ จี บี ที ตัวใหม่ใส่เข้าไปก่อนนะครับว่ามันจะ เสียบปลั๊กขึ้นมาจะใช้ได้เลยไหมนะครับเพราะว่าเรามีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่ช่วยเป็นหูเป็นตาให้เรานะครับ ฮะนะครับ ก็ ประกอบ ใส่ ไอ จี บี ที เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ ไอ จี บี ที เข้าไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ที่จริงผม test เฉพาะ switching แล้วนะครับ test ข้างนอกแล้วเสียบปลั๊กไฟออกเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อความ รวดเร็วนะครับเพื่อความรวดเร็วในการทำคลิปคลิปจะได้ไม่ยาวมากนะครับผมก็เลยเอา switching ใส่เข้ามาในเครื่องประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีแค่นั้นนะครับมีเท่าที่เห็นว่า มีเฟสเสียนะครับเฟสเสียไปอ่า ไอ จี บี ที นะครับโทษที ไอ จี บี ที เสียไปสองตัวนะครับแต่ผมจะเปลี่ยนทั้งหมด นะครับ ทั้งหมดมันจะมีสามตัวเสียไปสองนะครับผมก็จะเปลี่ยนทั้งหมดเลยทั้งสามตัวนะครับเพราะว่าเอาของใหม่ลงให้ลูกค้าไปเลยนะครับโละไปเลย แล้วก็เทสเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอามาใส่ในเครื่องนะครับแล้วก็จะ เปิดสวิตช์ให้ดูนะครับว่า ไอ้ที่เราซ่อมไปเมื่อกี้นะครับมัน ใช้ได้จริงไหมนะครับ อ่าเสียบปลั๊กนะครับ อ่ะเปิดสวิตช์ อ่ะโปรเทคต่อเรียบร้อยนะครับส่วนไฟตรงนี้นะครับ มันเป็นไฟที่ลูกค้ากด พาราเลน ไว้ด้านหลังนะครับก็คืออย่าไปยุ่งกับเขานะครับบางทีการใช้งานของคนเราไม่เหมือนกันนะครับ เขากดไว้ยังไงก็เอาไว้อย่างนั้นนะครับเผื่อมีคนสงสัยว่าไฟอะไรมันโชว์เยอะแยะไปหมดนะครับนี่คือไฟพาราเลนนะครับการกดพาราเลนด้านหลังนะครับ อลองเร่งเสียงดูนะครับที่จริงผมเอาสายสัญญาณเข้าไปแล้วนะครับ นี่ ดังทั้งสี่นะครับดังทั้งสี่ก็คือปิดงานนะครับ ก็มีหลายๆคนนะครับสงสัยว่า ผมไม่ค่อยลองเสียงให้ดูนะครับคือคือการฟังเสียงผ่านโทรศัพท์นะครับมันมันมันไม่ชัดนะครับเราจะไปฟังเสียงทำไมนะครับก็เอาแค่รู้ว่าดังโอเคปิดงานมันหน้าที่เรามีแค่นี้นะครับไม่ต้องไปสนใจหรอกว่ามันจะดังยังไงนะครับ ก็อีก หลายท่านนะครับก็สงสัยนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะบอกนะครับว่า บางคนก็ไปเห็นคลิปอาจารย์ท่านอื่นนะครับเห็นเขามีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเต็มโต๊ะไปหมดนะครับไม่รู้ว่าเครื่องอะไรบ้างนะครับ ก็ การที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับอย่างเช่น วันนี้นะครับ ผมต้องใช้เครื่องมือ แบบนั้นเข้ามาช่วยนะครับถ้าซ่อมแอมลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าเป็นสวิตชิ่งลักษณะอย่างนี้นะครับ มันต้องมีเครื่องมือ มีมันต้องมี scope เข้ามาช่วยนะครับบางงานไม่จำเป็นนะครับก็จะสังเกตได้ว่านะครับผมทำคลิปมาหลายปีนะครับ ผมทำคลิปมาน่าจะ สี่ห้า ปีแล้วแหละนะครับ นี่เป็นคลิปแรกนะครับที่ ผมเอา เครื่องไม้ เครื่องมือนะครับที่มาตรฐาน มาทำให้ให้ดูนะครับเป็นการโชว์เครื่องมือครั้งแรกนะครับที่จริงผมใช้อยู่ตลอดนะครับผมใช้อยู่ตลอดนั่นแหละแต่ว่า ทำไมผมถึงไม่ทำคลิปที่ใช้เครื่องไม้เครื่องมือลงนะครับคือจุดประสงค์นะครับจุดประสงค์ผมนะครับ ผมจะมุ่งเน้นนะครับ มุ่งเน้นไปที่นายช่างมือใหม่นะครับคนที่เพิ่งเริ่มหัดทำนะครับ ว่าถ้าเราไม่มีเครื่องมือแบบนี้ นะครับ เราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับเราก็สามารถซ่อมได้เหมือนกันนะครับแต่ก็จะเป็นบางกรณีนะครับที่ มิเตอร์ธรรมดา ไม่สามารถวัดได้นะครับ ก็จะเป็นบางงานนะครับที่ นายช่างมือใหม่นะครับดูคลิปผมแล้วเอาไปทำตามแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับปิดงานได้นะครับโดยที่นะครับเรายังไม่ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือแบบนี้นะครับ แล้วเมื่อไหร่ที่เราจะต้องซื้อเครื่องมือแบบนี้นะครับตอนที่เรา เก่งแล้วนะครับตอนที่เราเก่งแล้วพอชำนาญการ สักระยะหนึ่งนะครับก็ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือแบบนี้มานะครับมันจะช่วยเราได้เยอะนะครับ ก็ นายช่างมือใหม่นะครับก็ดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่เก่งแล้วนะครับมีสโคปใช้แล้วก็เข้าใจว่าน่าจะเก่งกันทุกคนนะครับก็คงไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับแต่นายช่างมือใหม่นะครับหรือคนที่ยังไม่เคยซ่อมรุ่นนี้นะครับวันนี้ได้แนวทางนะครับไปอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับสวิตชิ่งรุ่นนี้นะครับ ก็มีหลายคนที่จะส่งมานะครับแต่บางเครื่องผมต้องปฏิเสธการรับซ่อมเพราะว่า มันเละนะครับ มันมันเหมือนกับไปทัวร์มาแล้วอะรอบประเทศนะครับแล้วทีนี้จะมาจบที่ผม คือมันเละเกินผมก็ไม่เอานะครับบางทีมันมันซ่อมต่อต่อกันมาเรื่อยๆนะส่งคนนู้นบ้างคนนี้บ้างคนนั้นก็วางยากันมานะครับบางคนก็วางยามาอาการนี้วางยามาอาการนี้นะครับเอาไปมาเละนะครับมาถึงผมมันเละแล้วนะครับบางบางเครื่องผมก็ต้องขออภัยนะครับที่ผมไม่ได้รับซ่อมนะครับแต่ว่าถ้าเครื่องเดิมๆนะครับเครื่องเดิมๆยังไม่ ยังไม่เคยแกะหรือหรือยังไม่เคยซ่อมบ่อยหรือยังไม่ได้ไปทัวร์นะครับ หรือยังไม่ได้ไปทัวร์มานะครับที่มันไม่เละมากนะครับก็ ส่งมาให้ผมซ่อมได้นะครับ ก็จะประเมินราคาให้ก่อนนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับอะไหล่แพงนะครับ รุ่นนี้นะครับค่าซ่อมแพงแน่นอนนะครับถ้าเป็นตระกูล ที ดี นะครับ ถ้าเป็นแอมคาร์ ที ดี นะครับไม่ใช่เฉพาะ switching นะครับ ภาคขยายนะครับภาคขยายก็แพงเหมือนกันนะครับ MOSFET ตัวหนึ่งก็น่าจะประมาณร้อยกว่าบาท นะครับ power นะครับส่วนของภาคขยาย คู่หนึ่งก็ร้อยสามสิบบาทนะครับเบอร์นี้นะครับถ้าเป็นเบอร์อื่นก็อาจจะราคาแพงกว่านี้นะครับ ซึ่ง หลายๆอย่างนะครับถ้าสมมุติว่าพังทั้ง switching กับ กับภาคขยายนะครับก็จะหนักขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ ไม่ใช่รุ่นนี้นะครับแอมนะครับคาร์ ที ดี นะครับส่วนใหญ่ ไม่ค่อยเจอ switching เสียนะครับ ไม่ค่อยเจอ switching เสียเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นภาคขยายมากกว่านะครับเพราะว่าภาคขยายช็อตมันก็มีฟิวส์อยู่นะครับแต่ละบอร์ดมันก็มีฟิวส์ของมันอยู่ นะครับอ่ะ แนวทางคร่าวๆแค่นี้นะครับแต่อะไรต้องเป็นของแท้เท่านั้นนะครับ อะไรบอกไปแล้วนะครับว่าเบอร์อะไรที่ใช้ในรุ่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนายช่าง การที่จะซื้ออะไรต้องดูดีๆนะครับว่าของแท้ไม่แท้นะครับ แต่ เบอร์นี้รู้สึกว่าจะไม่มีของปลอมนะครับ ยังไม่เจอของปลอมนะครับ น่าจะแท้อยู่นะครับซื้อที่ไหนก็น่าจะแท้เพราะตัวหนึ่งมัน เอ่อเท่าที่ผมดูราคาใน Lazada นะครับก็ยืนพื้นก็ต้องมีสองร้อยนะครับ ก็น่าจะแท้กันทุกร้านนั่นแหละนะครับยังไม่เคยเจอของปลอมนะครับแต่ก่อนจะใส่ก็ก็อย่างที่เห็นนะครับต้องมีเครื่องมือพิเศษเข้ามาช่วยนะครับอ่ะวันนี้คลิปยาวมากแล้วนะครับ โอเคคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับวันหน้าเดี๋ยวผมมีอะไรใหม่ๆอาการใหม่ๆเทคนิคการซ่อมชั้นสูงนะครับอะไรที่เป็น แนวทางให้ เอฟ ซี ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ชมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ